สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Pokemon Go Plus Plus จากค่าย niantic นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ชนิดนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับการเล่นเกม Pokemon Go แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่พิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอามาเล่นกับตัว Pokemon Sleep เกมใหม่ที่เวลาคุณเล่นเนี่ยจะต้องเล่นด้วยการนอนนะครับ เอาล่ะสำหรับอุปกรณ์ชนิดนี้มันจะเล่นกับ Pokemon Sleep ยังไง ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวหน้ากล่อง หน้ากล่องก็จะเขียนคำว่า Pokemon Go Plus Plus นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเหมือนโปเกบอลนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโลโก้ของทาง niantic นะครับ แล้วก็รูปโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรูปนี้ที่เด่นหน่อยก็คือจะเป็นรูปของคาปิกอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างของกล่องนะครับ ก็จะมีบอกว่าดาวน์โหลดตัวแอปเนี่ยจาก App Store หรือว่า Google Play นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ของทาง pokemongoplus+plus.com นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหลังของกล่องนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเขียนภาษาญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดเลย ซึ่งอ่านไม่ออกนะครับ แต่ว่าก็จะมีจุดเด่นตรงนี้ ซึ่งเขาจะบอกว่าตัว Pokemon Go Plus Plus ตัวนี้ครับ ใช้คู่กับ Pokemon Go และ Pokemon Sleep ได้ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องนะครับ อันนี้จะเป็นด้านล่างแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ ก็จะเห็นมิวปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละแล้วก็จะมีปิกาจูอยู่มุมนี้นะครับ ตรงนี้เขียนคำว่า pokemon เอาละเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องตัวนี้กัน ก็ทำการแกะกล่อง ค่อยๆดึง ตัวฝากล่องตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับ เอาละพอเปิดขึ้นมาเสร็จ เราก็จะเห็นลวดลายของตัวปิกาจูกำลังเหมือนทำท่านอนหลับอยู่นะครับ เราก็ดึงตัวกล่องตัวนี้ออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เรียกว่า Pokemon Go Plus Plus นะครับ เอาละ เรามาดูตัววัสดุกันก่อนละกัน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนคำว่า Made in China แล้วก็มีโลโก้ของ The Pokemon Company Nintendo นะครับ ในกล่องมีอะไรอีกนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น อันนี้เหมือนจะเป็นใบคู่มือหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบคู่มือของตัว Pokemon Go Plus Plus แต่ว่าเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงได้บ้างนะครับ นอกจากนี้เขายังให้ตัวที่เป็นสายชาร์จนะครับน่าจะเป็น USB-C ต่อกับUSB ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นรูนี้ก็จะเสียบเข้ากับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ไปเสียบปลั๊กนะครับสำหรับในการชาร์จนอกจากนี้ยังมีตัวสายคล้องมือแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนคลิป เอาไว้หนีบนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นมันก็จะดูดเข้ากันได้นะครับ แล้วก็อาจจะไว้หนีบไว้กับเสื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัว pokemon เนี่ยตัวที่เป็นสายนะครับ เขาสามารถที่จะร้อยตรงนี้เข้ากับไอตัว Pokemon Go Plus Plus ได้เหมือนกันนะครับ พอร้อยออกมาแล้ว ผูกเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเอาตัวนี้ หนีบเสื้อหรือหนีบอะไรเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะคล้องมือคล้องอะไรเพื่อจะได้กันหล่นนะครับ พอเราต่อเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัวนี้ครับไปเชื่อมต่อกับตัว Pokemon Sleep นะครับ การเชื่อมต่อกับ Pokemon Sleep ให้กดที่ Main Menu เลือก Setting and More เลือก Pair Device แล้วกดปุ่ม Pair Device อีกทีหนึ่ง กดปุ่มที่ตัวเครื่องเพื่อให้เกมมองเห็น device ตัวนี้ กด 2 ปุ่มที่ตัวเครื่องพร้อมกันเพื่อ pair อุปกรณ์ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จปุ่มขวาล่างจะเปลี่ยนไป และเมื่อเลื่อน map ไปทางซ้ายก็จะเจอกับปิกาจูใส่หมวก ซึ่งจะคอยช่วยเราในการเก็บวัตถุดิบ กดปุ่ม Go Plus Plus เพื่อเข้าไป setup ค่าต่างๆ กดปุ่ม Connect อีกทีหนึ่ง ซึ่งในหน้า Setup สามารถเซตค่าต่างๆ เช่น เวลาการนอน การตั้งปลุกและเสียงปลุกได้ กดปุ่ม Status เพื่อดูว่าปิกาจูสามารถช่วยเราเก็บวัตถุดิบอะไรได้บ้าง กดปุ่มคลายสามารถเปลี่ยนเสียงปลุกของปิกาจูได้ และถ้าเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะปลดเสียงล็อกต่างๆ ได้มากมาย เมื่อ compare ตัว device ตัวนี้เข้ากับตัว Pokemon Sleep เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะทดลองในการนอนกัน ซึ่งวิธีการทดลองในการนอนก็คือต้องมากดตัว Pokemon Go Plus Plus ตัวนี้นะครับ คือกดค้างเอาไว้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตัว device เขาก็จะรู้นะครับว่าเราอ่ะกำลังจะนอนแล้ว แล้วก็จะมีเสียงของปิกาจูเนี่ยเขากล่อมประมาณนี้ ถ้าไม่อยากฟังเสียงก็สามารถกด 1 ครั้งเพื่อหยุดได้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็รอจนกระทั่งเราตื่นนอนตอนเช้าเราค่อยมากดปุ่มนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะตื่นนะครับ เราก็ กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ แบบนี้นะครับ ตัว Pokemon Go Plus Plus ก็จะรู้แล้วว่าเราตื่นเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเข้า Pokemon Sleep เพื่อทำการ sync ผลการนอนกัน เมื่อ sync เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเค กดปุ่ม Start เพื่อเข้าไปดูผลการนอน ตัวเครื่องก็จะประมวลผลว่าผมนอนไปประมาณ 8 ชั่วโมงครึ่ง นอกจากนี้ยังมีกราฟคอยบอกว่าเราหลับลึกหลับตื้นขนาดไหน จากนั้นตัวเกมจะคำนวณเป็นประเภทการหลับของเรา จากนั้นก็คำนวณเป็นคะแนน แล้วก็จะส่งผลต่อตัว pokemon ที่เราจะเจอ ยิ่งคุณภาพการนอนของเราดีเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสได้พบกับ pokemon หายาก ต่อมาเกมจะเริ่มที่ Photo Session นั่นคือเราจะเจอกับตัว pokemon ทั้งหลาย แล้วก็เราจะต้องทำการถ่ายรูปท่านอนของ pokemon เหล่านั้น ก็วนถ่ายรูปให้ครบทุกตัวครับ ปกติโปเกเด็กเขาจะเป็นรูป pokemon แต่ว่าโปเกเด็กของเกมนี้มันจะเป็นรูปท่านอนของ pokemon แทน ต่อไปก็เป็นช่วงเวลาให้ขนมเพื่อป้อนให้กับตัว pokemon เหล่านี้ หลังจากที่ pokemon เหล่านี้กินตัวขนมเนี่ยครับจนกระทั่งเกรดเต็มเนี่ยก็จะได้มาเป็นพวก ซึ่งตอนที่เกรดเต็มเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า Max Friendship ผมขอเลือกจิโกริต้าละกัน แล้วก็บิสกิตที่มันให้มาอันแรกเนี่ยถ้าป้อนไปเนี่ยเราจะได้ point อยู่ประมาณ3 point ทีนี้เนี่ยเราจะต้องเติมให้มันเต็มนะครับ ซึ่งตอนนี้มันขาดอยู่2 point เพราะฉะนั้นเราก็เลือกบิสกิตที่มันหน้าตาคล้ายๆโปเกบอลเนี่ยครับใส่เข้าไป ซึ่งตัวนี้ผมเลือกเป็นตัวโปเกบอลธรรมดา ซึ่งมันจะได้ประมาณ 1 ขีด ก็ป้อนอย่างเงี้ยครับประมาณ 2 อัน ก็จะได้ Max Friendship สำหรับ pokemon บิสกิตก็สามารถแลกได้นะครับในร้านค้า ซึ่งในเกมเนี่ยเขาจะเอา point พวกนี้แหละไปแลก point ที่เอาไว้แลกของในร้านค้าเขาเรียกว่า Sleep Point แล้วก็เวลาแลกของนะครับมันจะจำกัดใน 1 เดือนเนี่ยมันจะแลกของได้ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง manage ให้มันดีๆ pokemon ที่ได้เลเวล Max Friendship ก็จะกลายมาเป็นพวกของเรา ทีนี้ก็มาถึงจุดประสงค์หลักของเกมก็คือการป้อนอาหารให้กับคาปิกอนให้ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยใช้ pokemon ที่เราจับมาเป็นพวก ลองจิ้มไปนะครับ มันก็จะให้ตัววัตถุดิบต่างๆ ซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้ก็ใช้สำหรับทำอาหาร แล้วก็เอามาเป็นอาหารในการป้อนให้กับคาปิกอน กด pokemon ไปบางทีก็จะไป trigger ตัว skill ของตัว pokemon เหล่านั้น หลังจากเก็บวัตถุดิบครบแล้วเราก็มาเริ่มทำอาหารกัน โดยจิ้มไปที่ตัวคาปิกอน จากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่เมนูในการทำอาหาร ลองกดไปที่ Choose a Recipe ซึ่งในนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราสามารถที่จะทำแล้วก็ป้อนให้กับตัวคาปิกอนได้ หรือจะเลือก Auto Cooking ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่สามารถหาเมนูใน Recipe เมื่อสักครู่ได้ การทำอาหารเสิร์ฟคาปิกอนจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ช่วง ถ้าช่วงไหนเสิร์ฟอาหารให้คาปิกอนกินไปแล้วก็จะไม่สามารถเสิร์ฟได้อีกจะต้องรอช่วงถัดไป อาหารในแต่ละมื้อควรจะทำให้ตรงตามที่คาปิกอน request เพื่อจะได้เพิ่มคะแนน เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้คาปิกอนกิน พยายามทำกิจกรรมและป้อนอาหารในเกม เพื่อที่จะให้คาปิกอนเนี่ยเขาค่อยๆขยับ rank ไปเรื่อยๆ พอครบ1สัปดาห์ก็จะได้ของรางวัลตาม rank ที่เราได้ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนคาปิกอนไปในทุกๆสัปดาห์ การ level up ให้กดปุ่ม pokemon กด pokemon บ็อกจิ้มเลือก pokemon ที่เราจะ level up หรือ Evo กดปุ่ม Level Up หรือ Evo จากนั้นเราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการจะ Level Up ซึ่งการ Level Up หรือ Evo มันก็จะช่วยทำให้ปลดล็อกตัววัตถุดิบใหม่ๆได้ และร่นระยะเวลาการเก็บวัตถุดิบให้เราด้วย การจัดทีมก็คือการนำ pokemon สูงสุด 5 ตัวที่เรามี เอามาอยู่บนหน้าจอ เพื่อที่จะช่วยกันเก็บวัตถุดิบ กดตรงกระบะใส่อาหารเพื่อดูว่าคาปิกอนชอบกินผลไม้อะไรในแต่ละสัปดาห์ จากนั้นกดปุ่ม pokemon กดปุ่ม Edit Team เลือก pokemon ที่เก็บผลไม้ที่ตรงตามความต้องการของปาปิกอนมาเข้าทีม กดจิ้มที่ตัว pokemon ที่เราต้องการจะเปลี่ยน จากนั้นก็เลือก pokemon ที่เรามีอยู่มาแทนที่ได้เลยใช้มือถือจับการนอนโดยการกดปุ่ม Go Plus Plus จากนั้นกดที่แท็บ Other กดปุ่ม Track Sleep with Smart Device สามารถใส่ Incense เพิ่มเพื่อล่อ pokemon เวลาเราหลับ จากนั้นกดปุ่ม Sleep ตัวเกมจะ sync การตั้งค่าเวลาหลับกับเวลาตื่นจากมือถือ เพราะฉะนั้นค่อนข้างสะดวกสบาย เราสามารถมาปรับเวลาได้อีกเล็กน้อยในเกมตอนนอนอย่าลืมพกมือถือไปด้วย ให้เราคว่ำมือถือลง แล้วก็วางไว้ข้างๆหมอน ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเวลาปลุก และยังเลือกเสียงในการฟังเพื่อผ่อนคลายในเวลานอนได้ด้วย ถ้าตื่นแล้วให้มากดที่ปุ่ม End Sleep Session ผมจะให้ดูข้อมูลการนอนที่จับด้วย Pokemon Go Plus Plus ตัว device สามารถจับการนอนได้แต่ไม่สามารถบันทึกเสียงในระหว่างการนอน เรามาดูข้อมูลการนอนที่จับด้วยมือถือกันครับ ตัวมือถือจะจับทั้งผลการนอน แล้วก็สามารถจับเสียงในระหว่างที่เรากำลังนอนได้ ซึ่งมันส่งผลให้ตัวแบตมือถือนะครับลดลงไปประมาณ 18-20% ข้อมูลเสียงเก็บได้แค่ 1 วัน ข้อมูลการนอนเก็บได้แค่ 30 วันเท่านั้น คราวนี้เรามาลองเทียบกับสมาร์ทวอชบ้างว่าผลจะเป็นยังไง ดูแล้วก็อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีตัว device ที่ไว้สำหรับช่วยในการจับการนอน อย่างที่บอกว่าเราดูข้อมูลได้แค่ 30 วัน แต่ถ้าอยากดูมากกว่านั้นต้องซื้อตัว Premium Pass ซึ่งมันก็จะให้ของแถมมามากมาย Data ก็ของเราแถมยังต้องเสียตังค์เพื่อดูนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง Pokemon Go กันอีกสักหน่อย การเชื่อมต่อกับ Pokemon Go ให้กดที่ Pokeball จากนั้นกด Setting Connected Device and Services Accessory Device กดปุ่มที่ตัวเครื่องเพื่อทำการเชื่อมต่อ ตัวเครื่องจะปรากฏบน Available Device ทำการ pair โดยกด 2 ปุ่มที่ตัวเครื่องพร้อมกัน ลอง pair แล้วดัน Disconnect เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพยายามลองต่ออีกทีนึงเชื่อมต่อเสร็จแล้วตัวเกมจะพาไปหน้า Sleep Setup สามารถเลือกเวลาที่จะรับของรางวัลใน Pokemon Go ได้ เท่านี้การจับการนอนด้วย Pokemon Go Plus Plus ก็เป็นประโยชน์ทั้งเกม Pokemon Sleep และ Pokemon Go สามารถ set up ค่าต่างๆในการใช้งานได้ เช่น โยนบอลอัตโนมัติ หมุนเสาอัตโนมัติ หรือเลือกลูกบอลในการโยน ถ้า pair สำเร็จก็จะปรากฏสัญลักษณ์ที่หน้าจอ ถ้าต้องการปิดการเชื่อมต่อก็ให้กดปุ่มนี้ จะทำให้เราเล่นเกม Pokemon Go ได้ตามปกติเหมือนเล่นผ่านมือถือ ถ้าจะ Connect ก็ให้กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่ง การจับ pokemon และการหมุนเสาก็จะใช้ผ่าน device แทน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเปิดตัวเกมก็สามารถจับ pokemon หรือหมุนเสาได้ ไฟสีเขียวแสดงว่าเจอ pokemon ให้เรากดปุ่มเพื่อที่จะโยนบอล ไฟกระพริบสีขาวก็เหมือนกำลังลุ้นว่าเราจะจับ pokemon ได้หรือเปล่า ไฟสีรุ้งแสดงว่าก็ช่าจับได้แล้ว พร้อมกับ noti แจ้งเตือน มาดูกันว่าถ้าจับไม่ได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะขึ้นไฟสีแดงพร้อม noti แจ้งเตือน ส่วนไฟสีน้ำเงินก็คือการปั่นเสาให้เรากดไปหนึ่งที แต่ถ้าตั้ง auto ไว้ก็ไม่ต้องมานั่งกดอะไรแบบนี้นะ เมื่อเรา login เข้าเกมตามเวลาที่ระบุเราก็จะรับของรางวัล ซึ่งมันจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็โชว์ให้เห็นถึงว่าเรานอนไปแล้วกี่ชั่วโมง แต่เหมือนจะต้อง connect กับ Pokemon Go Plus Plus ก่อนนะครับ หน้า pop-up นี้ถึงจะขึ้นมา ถ้าเราเชื่อมต่อ Pokemon Go Plus Plus ตัว New Mission ก็จะปรากฏขึ้นมา เราก็เล่นให้จบ mission นะครับ เพื่อจะได้รับของรางวัล สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการ Review Pokemon Go Plus Plus ซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษไว้สำหรับเล่นเกม Pokemon Sleep และ Pokemon Go เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ